เอาครับพี่น้องมีเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวเขากระโดงครับบุรีรัมย์ครับภูเขาไฟครับ ภูเขาไฟ ในประเทศไทยครับอยู่เขากระโดงนี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับใกล้ฮอดแล้วนะครับ อีกประมาณ ครึ่งโล มันไปทางไหนวะมันเดี่ยวบ่วะ เอาครับพี่น้องฮอดแล้วบัด ฮอดทางไหนวะทางนี้เออนี่ดิฮอดแล้วนี่ใช่ โอเคครับ เขากระโดงเนาะภูเขาไฟ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งภูเขาไฟ เสียเงินบ่วะ น่ากลัว
ขี่รถไป
เอาขี้อยู่ไหนเดี๋ยวว่ารถเหลือง อ่าทางขึ้นเขาเนาะ อ่าเบิ่งบรรยากาศ
ดิบขึ้นไปเลย
ฮะ คนไทยก็มือสั่นแล้ว เอาครับเดี๋ยว
เป็นไปอีต่อไป
เราไปเบิ่งจุดใดก่อน
ไปต่อไปอีกเลย
ฮะ พอก่อน เอาครับพี่น้อง มาพ่อกุญแจใครรักกุญแจเพิ่นแล้ววันนี้ ใครเอากลับบ้านมาสั่น
ไป
ไปเอ้า อันนี้มันมันรักกันยาวเลยนะนี่ มันรักกันเลยนะคู่เนี้ยแต่ตอนนี้มันแยกกันอยู่แล้วเนี่ยเท่าที่รู้นะเนี่ยไอ้บอลเนี่ยเอาก็มันบอกอยู่ เอาเดินออกรอบ
ไปมาทางไหน
เซียนโจสิพามาเที่ยวด้วยครับ
ครับ
มาครั้งแรกครับบ่เคยเห็นเฮียนี่ ว่าเป็นจั่งใดนะภูเขาไฟ
อันไหนนี่บ่ครับ นี่ปากปล่องภูเขาไฟเลยครับพี่น้อง ที่มันเพิ่นเอาน้ำดับบางหันล่ะมันเลยดับเพิ่นเปิดน้ำพุถ้างั้นก็ติดอยู่ครับ เพิ่นเปิดน้ำพุมันเลยดับภูเขาไฟอ่ะ <laughs> นี่เป็นสะพานแขวนเนาะครับ ย่างมาก็เสียวๆอยู่งามอยู่ครับ บรรยากาศ ได้อยู่ครับ
เราแก่อีกอัน
มันมีคนคล้องกุญแจตามสะพานเนาะ เรายังอยู่นำกันอยู่บ่นี่โอ้หมอนี่คล้องไว้คนเดียว ใช้เอาอีกแน่นะพี่
อันนี้ล็อกสามชั้นได้ปะ
<laughs>
ย่านตั้งในนี้จากกันไหม
อีหยังกันนะพี่ยังไงพี่
ฮะ
ไอ้นี่ยังก่อนหักตรงนี้จะค้นก่อนนะ
สามคน
<laughs>
อันนี้นี่เป็นผู้ชาย นี่ผู้หญิงสองคนนี่
โอ้
ก็เลยเฮ็ดของแนวนี้
หักตรงนี้สามคนมาสั่นเหรอเชียนโจแล้วอ่ะ ครับมากันสองคนเลยมื่อนี้
บ่แม่นถูกๆเด้นี่เอาไป ลอกแนวอื่นได้หรือมาคล้องเฮ็ดหยังจั่งซี้
<laughs> อิจฉาเขาดิเจ้า
บ่แม่นแม่นนี่แม่เอาจั่งซี้มาคล้องเพราะว่าเอานี่ ไปลอกไว้เรือนพู้นแหมบ่ให้คนลักของพู้น
อิจฉาเขาครับไปแล้วไปอาลาดอิจฉาหอยกุญแจ
เดี๋ยวผมมาเปิดลองกันนะ อันนี้มันไม่อยู่นี่
อิหยังที่เปิดได้อยู่ติเดี๋ยวนี้
ได้แล้ว
กุญแจรถเนาะโอ้ไป
เดี๋ยว
มันสิตกมา กุญแจรถตกเดี๋ยวลงไปเอาได้เจอ กุญแจรถตกนี่ช่วยได้เอา พี่น้องมันคุ้มงัดกุญแจเพื่อนบัน ใหม่ๆอยู่ซั่นว่า
เสียดายเนาะ
ของเจ้าของคือบ่เอามาซั่น
ฮะ
ก็มาคล้องกับผู้สาวจะไม่หาผู้สาวแถวนี้ก็ได้ตัว
บ่มีเด้มาทางบุรีรัมย์เอาเอานี่หยัง
ก็
อันนี้ก็เป็นแนวนี้ ของ ไสยศาสตร์ทางเขมรนี่นี่
อาจสิแม่นก็ได้
คือมาของมันคือเนี่ย เที่ยทองลง ไปเบิ่งได้สิเอาอันนี้ออกให้เบิ่ง
หรือจะไปเอาออก
มันสิฮู้เขาคล้องเขาก็ฉลาดคล้องเจ้าของ เอามาโหลดเอาอันนี้ออกมานี่เนาะ สอดคุณไปเถอะ ไม่เสียดาย ไปเบิ่งผู้สาว
ปีนต้นยังน่ะ
มันอยู่ กินอะไร
<laughs> เอ อ คนปีนหลายจนมีหนามนะครับพี่น้อง
ขึ้นบ่ได้หรอกขึ้นบ่ได้
ต้นงิ้วครับ
มันมีน้ำขึ้นได้อยู่ แต่ว่า
ขึ้นบ่ได้ว่าซั่นว่า
แต่ว่า อันเอียงบ่
บ่ได้ผิดลูกผิดเมียไผ
เออบ่ได้เฮ็ดตรงนี้อะไรจริง
<laughs> ครับนี่ทางขึ้นเด้อครับพี่น้องทางขึ้นเขากระโดงให้ย่างมาเอานี่เรียบร้อยแล้วนี่
โอ้ยบ่ไหว
<laughs>
โอ้ปวดคอ
ได้ยักขันครับพี่นี่
โอ้ยบ่ได้นับ
<laughs> หลายขันครับ ไปขึ้นมาแล้วก็ไป ตีละครั้งตัวอ๋อ
ตีบ่ได้
ตีได้สัตว์โลด มีแนวตีบ่สัน อันนี้เด้สักสามเทียเนี่ย สัตว์โลด เอาบ่ไหวห้อยพระพุทธบาททีนี่ ห้อยพระพุทธบาท สิมองเห็นวิว สนาม สร้างอารีนาเลยครับ บนเขากระโดงครับ ไปพี่ไป
บ่ใคร
เขาเฟรมเบิ่ง
เห็นนั่น สนามมันเด็ด
อ๋อได้ฮอตลอตเตอรี่ป่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เด้งเด้งเด้ง
สิมีพระเครื่องด้วยครับเพิ่นเอามาขาย เอามาให้เช่าบ่ได้ โอ้มีโซ่นำเว้ย <laughs> เอาวางแล้วก็ไหว้ติล่ะพี่
คุณเจ้าของขังนั่นว่า แค่
สิไปไหว้พระเด้อครับบัดนี้ พระ สุภัทรบพิตรว่าซั่นว่า องค์องค์ใหญ่อยู่ครับ เอา
อยู่ดีกว่า
ฮะ
จุดแรง โอ้ยมืออื่น
อ๋อบ่ซั่น บริจาคตามจิตศรัทธาเอาจากอันติล่ะพี่ เออองค์ใหญ่อยู่ครับ เอามันอยู่กลางๆพี่เมีย ฮะ <laughs> โซลาตรีเลย ผมถ่ายคลิปอยู่ไหม ปิดท้องจักหน่อยสั่นมาครับ เฮ้ยมันดับอยู่แล้วว่างโดด
ว่า
อืมนั่นดิ ลมพัดคือเก่าน่ะ จุดติดแล้ว เอาครับพี่น้อง เซียนโจ้
ครับ มาถึงบุรีรัมย์นะครับ โอ้ยามไปไกลเห็นสนามฟุตบอลครับ
อืม
ไว้มาเบิ่งโอ้นี่สามสิบเอ็ดบุญ นี่เตะกับเมืองทอง มาผิดมือ
ครับ เดี๋ยววิวเมืองบุรีรัมย์นะครับ
เลยมาไหว้พระ ครับ เก็บข้อง ครับ มันอยู่
งามอยู่ครับตรงนี้ เขากระโดงครับ วันนี้จุดเดียวเด้ออันนี้เด้อของเฮา
ไลฟ์สดคือจังอัน อิหยังก็
จะสิดังอีกแล้วเว้ยไม่อยากดัง
ของแม่
เออเลขออกตัวดัง
หนึ่ง
เจ้าจุดตัวใดของใดของตัวใดของเจ้า
ผมเพิ่งจุดนี่ครับเนี่ย
เนี่ยว่ากำลังสิไหวนี่วะ
แม่นครับ
ครับติดติดติดกับรถตู้เลยน่ะห่างกันไม่ถึงสิบเมตร
<laughs>
ครับครับมันจะมีมันจะมีห้องแถวสามห้อง
อันนี้ใครอยู่ ไอ้โจ้ ไอ้โจ้
ร้านไวนิวอ่ะเขียนไวนิวอ่ะ
เก้าสามหนึ่ง <laughs> เพิ่นมีคนเคยถือบ่ครับเนี่ย
มีครับตรงๆก็มีแต่ไม่รู้ว่าเขาได้ซื้อเปล่า
อ๋อ <laughs>
ว่าจะได้มีคนจุดได้ตรงๆเลย
อืม
เลขบน
วันนี้ก็คงเป็นผมแล้วนะ คงได้มาอีกแล้ว <laughs> ครับ เนี่ย
เพราะว่าเป็นมวลสารของพระเครื่องด้วย
โอ้ไอเนี่ยครับลูกเนี่ยครับอ๋อ
เขาใช่ครับ อันนี้เขาจะช่วยลาภลอย
อ๋อครับ
โรคลาภลอย
ครับ หน่วยมันครับ
หายาก กว่าจะมันจะเต็มตัวกว่ามันจะเต็มตัวโดนกระรอกก่อน
ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> แสดงว่ามันกินได้นะ
ใช่ครับเป็นยา
เป็นคล้ายๆลูก
เป็นเป็นยาได้ทั้งผลแล้วก็รากรากของเขา เขาขึ้นแค่บนเขานี้เดียวนะ
พวก เอ้ากระรอกกินข้างในหรือกินเปลือกนี่พี่
มันมันไม่เชิงว่ากินกินผลหรอก
หรือมัน มันกัดนะ
มันเหมือนกับไป ทำให้มันร่วง
อืม
ประมาณนั้นแหละ บางทีก็เล็มอยู่ตรงเนี้ยหน่อยหนึ่งฟันมัน
ครับ ใครสนใจอิหยังก็ติดต่อเพิ่นมาเด้อ
ดิน ดินที่อื่นเขาเขาไม่ขึ้นนะ เขาขึ้นแค่ดินแถวนี้แหละ
อืมครับไม่เคยเห็นนะ
ใช่ แล้วก็ที่ไหนนะประโคนชัยมั้งน่าจะใช่
อืม
เขาพนมรุ้งก็ขึ้นก็ดีเหมือนกัน
อ๋อภูเขาไฟเนี่ยนะ
ใช่
มันจะมีส่วนเนาะ ต้นเมื่อกี้นี่เด้อครับ โยนีปีศาจ หายากครับ มะกอกโคกเพิ่นว่า โยนีปีศาจนะครับ นี่ต้นใบมัน
ผมไทยเอาตัวนี้ นี่ ผมไทยเอาตัวนี้
ครับต้นใหญ่จักหน่อย ต้นใหญ่จักหน่อยแล้วครับ ครับ ครับ
ครับโอ้มื้อนี้อากาศดีครับบ่แดด มาเบิ่งสนามฟุตบอล บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
อืมครับ นี่เลยครับภาพบรรยากาศ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ สีคนใหม่มาสนามครับเพราะว่า
มาลองบ่ทันเคยมาแก่
<laughs>